เบิ่งแน่พี่น้องน้องสาวพามาอีกแล้วป่าหนึ่ง
เออ
ป่าหมองนี่แม่นป่าสนามรถแข่งเด้อจ้าหมองเขาเจ้าซ้อมรถแข่งเบิ่งดอกเห็ดดูเบิ่งดอกเห็ดดูพี่น้อง
เบิ่งดอกเห็ดยังไม่ดอกใหญ่แต่ปาน
พ่อเห็ดแม่เห็ดบ่เอาพริกซ้าย
พริกซ้ายเอาพริกขวา
อ้าว
แล้วก็พริกหน้า
พริกหน้าแล้วก็พริกหลัง โอ้โห
โอ้ยปานกังโฮมเอาโลดอีแม่เอ้ย
อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนดินอ่อนซ่อนหญ้าอ่อนซ่อนเห็ดบ้านของเพิ่นเด้เนาะป้าเฮาไปต่อพี่น้องเอ้ยมาไปต่อนะ เอ้ยเบิ่งดูเบิ่งเซียนเห็ดพี่น้องพุ่นน่ะ
เสียนเห็ด
น้องสาวข่อยได้มีดแหลมดวงเดียวเขาป้าแล่นทิ้งนิ่งทิ้งนิ่งบ่หัวซ่าไผ
เออเราก็
นี่ล่ะนี่ล่ะคนผู้นี้ล่ะไก่ย่วงตีกันกับไก่ย่วงไก่ย่วงได้ตาย ปั้มกันกับไก่ย่วงแหม
มันแน่ดอกนี่
เออดอกนี่งามบ่พี่
เออนี่สวยสวย
ดอกนี่เอ้ยดอกแค่งาม
กระตาเพิ่น
พุ่นน่ะเอ้ยเบิ่งดอกนี่ดูนี่
เออนั่นเพิ่นพามาเอาเห็ดขยุหวานน่ะเห็นบ่
พุ่นน่ะ ฮะ
งามคักพี่น้องเอ้ยมามา
นะ
เอ้ยพี่น้องเอ้ยงามคักบ่พุ่นน่ะ เอ้ย โอ้โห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  นะพี่น้อง งามคักงามงาม งามคักงามแน่ ดูค่ะพี่น้อง ดูค่ะพี่น้องเบิ่งดูเบิ่งดูค่ะ เบิ่งดูค่ะเบิ่งดูค่ะพี่น้องเอ้ย เอาเปิดอาปาดเอาเสื้อเพิ่นไว้ เบิ่งแน่ งามคักบ่ งาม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 ค่ะงาม งามคักล่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง จ้ะ มันกึบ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 ตัว
นี่สามดาวเด้อ
นะ นี่เห็ดอีหยังก็ละ
เอ้ยซุมื้อสุบ
ซุมื้อ
นี่ แซ่บนี่สามดาวค่ะพี่น้องนี่ เคยมาเจ็บตะกี้นี่เอานี่กลุ่มหนึ่ง เพีย นี่ค่ะเห็ดเสมอซุปนี่ เอาเพี้ยนปาดเอา
เป็นกลุ่มหลายแท้ นี่ เมียแล้วบ่มีแห้งเว้านำเลยพี่น้องเอ้ย ย่างขึ้นมาเนินเขานี่ดากแอกแท้แหละ
น้องเพิ่นเพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นบ่มีเวลาเพิ่นได้เอาไปกิน
เมีย
นี่ แล้วจ้าไปรอซูมือกับพ่อใหญ่ก็เลย <laughs> นี่จ้าพี่น้องก็พอได้กินอยู่
เฮ็ดงานก็เมียดิละมัน พี่มันหยังคือดำแท้
เอาเก่าออกตัวมันดำ นี่จ้าคันเข้าป่าบ่ผิดหวังดอกค่ะพี่น้อง
เห็นไหม เฮ้
จ้ามาตามไปเบิ่งน้ำ แล้วเบิ่งในพี่น้อง อันนี้ไหม มึงดูแลพี่น้องนี่มันกะอันนี้แล้วเอาบ่ได้ดอกค่ะให้มันเป็นสปอร์เนาะ เพิ่นน่ะเบิ่งดอกนี้ด้วย ก็แข็งอยู่เด้ล่ะค่ะพี่น้องมันสิเอาได้บ่ ดอกนี้ เพิ่นน่ะ โอ้งามอยู่ งามอยู่เด้ล่ะล่ะ
งามก็เอาตัว
ฮะ
มันแก่แล้วล่ะพี่ งามอยู่แล้วเบื้องหน้าน่ะสวยแต่ลูกจูบไม่หอมแล้วข้างในมันน่ะ ไหนดูสิ นะ
เอาให้น้องเพิ่นเบิ่งก่อนพี่น้อง
โอ้ ปาดดูขาก่อน
ขาก็โอเคอยู่ ก็โอเคอยู่
อ่ะโอเคอยู่เอาโอเคเอากลับไป
โอเคเอา นี่เป็นเห็ดเผิงขมค่ะพี่น้องดอกนี้คือสีเป็นตะเอาได้อยู่ นี่ค่ะพี่น้องนี่ นี่ค่ะ เห็ดเผิงขม เอาอยู่ มื้อนี้ปลาของข้าเจ้าไหมคะพี่น้อง แต่ว่าเห็ดมันส่งแห้งก็ทั้งอันเมืองยะตะบอยอยู่จ้าอันนี้ยาจ๋ามาเมืองสเตนมุงซุนค่ะพี่น้อง ซื้ออัน จังหวัดซื้อตำบลสเตนลุงซุนค่ะพี่น้อง มันสิพามาเบิ่ง มาบ้านน้องสาว มาเบิ่งค่ะพี่น้องมาเบิ่ง มันก็บ่ทันได้ออกมันมีแต่เห็ดอัน เห็ดบ่แม่นเห็ดกินค่ะออกพี่น้อง เพิ่นน้องสาวเพิ่นก้มเอาเก็บเอาเห็ดหยังบ่เพิ่น นี่ล่ะคนนี่ล่ะเก่งเก่งเก็บเห็ดนี่ นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้ พามาเบิ่งนี่ นี่เห็ดนี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง เดี๋ยว อันนี้ก็แม่นเห็ดผึ่งขมคือกันค่ะพี่น้องนี่ เนาะ พาไปเบิ่งมันกำลังสิออกมันก็บ่แม่นเห็ดที่กินได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่พามาเบิ่ง นี่มันแม่นบ่ แม่นเห็ดขยุหวานบ่โอ้ย บ่แม่นค่ะพี่น้อง เห็ดมีแต่เห็ดกำลังสิเกิดแต่มันบ่แม่นเห็ดกินค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ หลายอยู่กำลังสิเกิด แต่เพิ่นก็ว่ากินได้มันเป็นเห็ดสนค่ะแต่ว่าบ่กล้ากินดอก บ่มันบ่กล้ากินดอกค่ะพี่น้อง เขาจะว่ากินได้แต่หาบ่กินดอกค่ะมันเห็ดบ่อึดเนาะเลือกกินเอา พี่น้องเอ้ยมาเอาดอกเอาแตะดอกตุ่มๆนี่เอาอยู่นี่ นี่ค่ะ ค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องเห็ดตำมะติปีบ้านเฮาล่ะค่ะพี่น้องนี่ นี่ค่ะพี่น้อง ดอกงามงามเนาะ นี่พี่น้อง ดอกงาม
เอาพี่น้อง เห็ดอีหยังมาใหญ่โพดใหญ่โพแท้ Ja, titta.
อ๋อ
Jättestora.
สตูแล้วก็อยู่หวานบ่ละทอคุดเด้อ
Det är på fem va? Hej då.
โอ้ย เบิ่งแน่ตอนซ่อนว่าพี่น้อง
แล้ว มึงดู เป็นตาออนซอน
กำมึงดู กำหุมบ่
พี่ได้แกงหนึ่ง
กำหุมบ่
ฮะ กำหุมบ่ติ บ่หุมแล้ว เบิ่งแน่ ขาเห็ดแม่นเป็นตาอ่อนซ้อนแท้ คันแม่นคนก็คือสิเป็น 200 กิโลล่ะเนาะ
คิดฮอดอีพ่ออีแม่เนาะ แกงใส่ยอดผักตำนินเนาะ โอ้ย พี่น้อง
เนี่ยแค่เบิ่งดู เบิ่งหน้าเบิ่งหลัง เบิ่งดู นี่มางาม
มา มา มาเก็บเห็ดนำกัน
เออ ไปไป
ให้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะเด้อ
สวัสดีค่ะ